Kick.
ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC แล้วก็เพื่อนเพื่อนนักตกปลานะครับ ที่ติดตามน้าบังกันมาตลอดนะครับ วันนี้น้าบังจะมาตก ชิงหลิวนะครับชิงหลิว ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกชิงหลิวหรือว่าเรียกอะไรนะครับ ก็ใช้เหยื่อกุ้ง เหยื่อกุ้งสดนะครับ ไปซื้อกุ้งมาเมื่อวาน ไปซื้อกุ้งมาเอามาทอด นะครับ แล้วก็ เหลือไว้นิดนะจะเอามาตกปลาหมอดูนะครับ พื้นที่ก็ใกล้ๆบ้านนะครับ ครับบริเวณนี้นะครับ คิดว่าน่าจะมีปลาหมอนะครับ เดี๋ยวจะลองตกดู ครับ ใช้คันใช้ทุ่นแบบธรรมดานะครับ ใช้ ฟองน้ำของรองเท้านะครับ ตัดทำทุ่น แล้วก็ ทำชุดอุปกรณ์นะครับ ใช้เหยื่อเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะมีตัวกินไหมวันนี้นะครับ ปลาหมอคิดว่าน่าจะพอมีตัวอยู่บ้างนะครับเห็นขึ้นน้ำอยู่ โอเคครับมาติดตามชมกันเลยไป ลองดูนะครับ ไม้ที่ใต้ต้นบอนตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวลองตกดู ลองโยกดู อยู่แล้วครับ เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงครับ ครับใช้เหยื่อกุ้งนะครับต้องเกี่ยว ลองดูนะครับลองดู ตกปลาหมอ ครับใช้เหยื่อทั้งตัวนะครับ เกี่ยวไม่ต้องปอกเปลือก ลองดูกล้องเห็นหรือเปล่า เบ็ดที่ใช้นะครับเบ็ดเบอร์8ไม่รู้ว่าใหญ่ไปหรือเปล่านะครับลองเกี่ยวไปทั้งตัวก่อน แค่นี้นะครับ ลองดู คันยาวๆนะครับ เดี๋ยวลองแย่ลงไปดูใน ระหว่างต้นบอน โอเคนะครับ มาดูในหนองน้ำนี่ ว่ามีตัวให้ลุ้นไหมบางกล้องนักหน่อยนะครับ จะใช้เหยื่อกุ้งกุ้งสดนะครับ ตัวปลาขยับนะครับ นกบินขึ้นเมื่อกี้ ดูเผื่อมีปลาหมอนะ เดี๋ยวลองตีน้ำดูนะครับว่าปลาหมอมันจะเข้ามาไหม เมฆจ้ารีบพัดเข้ามาหน่อยร้อน ทางฝั่งทิศตะวันตกนะครับ กลุ่มก้อนเมฆเนี่ยพอพัดมาทางฝั่งทิศตะวันออก ก็ไปติดภูเขานะครับ ไปติดสันเขาปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เกิดเป็นกลุ่มฝนนะครับ เป็นเมฆฝน เริ่มมืดแล้วครับฝั่งทิศตะวันตก คิดว่าคงจะตก ตอนช่วงบ่ายๆนะครับ หรือว่าตอนเย็น ก็ดีนะครับ ตกที่ต้นน้ำแล้วก็น้ำก็ไหลลงมาที่ปลายน้ำไหลลงทะเล ไหลมาตามทุ่งนา ตามสายคลองนะครับทำให้น้ำเพิ่มระดับขึ้น จะได้มีหมายตกปลา ปลาดึงนะครับ เหยื่อคงจะใหญ่นะครับ เหยื่อคงจะใหญ่เกิน จะออกดินะ มันไม่กินแล้วก็ไม่ตก ย้ายหมายครับย้ายหมายอย่าเชื่อนะครับไม่ตักไม่กิน เครื่องร้อนไง